เด็กจบใหม่ควรเริ่มต้นกับประกันยังไงดีสำหรับน้องๆนะคะ ที่เพิ่งเริ่มทำงานกิ๊กเข้าใจเลยว่าเรื่องประกันอาจจะไม่ใช่เรื่องแรก ๆ ที่อยากจะคิดค่ะ เพราะเงินเดือนเพิ่งเริ่มต้น ค่าใช้จ่ายก็เยอะ ความฝันก็ยังอยากจะใช้ชีวิตเต็มที่อยู่ แต่ถ้าให้คิดแบบเป็นกลางๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สุขภาพของเราดีที่สุดแล้ว และเบี้ยประกันมักจะอยู่ในระดับที่เราจับต้องได้ดีที่สุดเลยค่ะ จุดประสงค์ของการทำประกันเล่มแรกสำหรับเด็กจบใหม่เลย ไม่ใช่ทำให้มีทุกอย่างครบในทีเดียวนะคะ แต่คือการกันเหตุใหญ่ ๆ เอาไว้ที่อาจทำให้เราไม่ต้องเริ่มต้นใหม่ทางด้านการเงินค่ะ เช่น การที่เราต้องเข้าไปนอนโรงพยาบาลไปผ่าตัดใหญ่ ตรงนี้นะคะ ใช้เงินหลักหมื่นหลักแสนเลย ให้เราลองถามตัวเองก่อนง่าย ๆ ว่า ถ้าปีนี้เกิดเหตุให้ต้องนอนโรงพยาบาล 3-5 คืนเลย ถ้าค่าใช้จ่ายเกินกว่าที่บริษัทหรือสิทธิ์ที่เรามีอยู่ช่วยจ่าย เรามีเงินสำรองส่วนตัวพอไหม ถ้าคำตอบคือยังไม่แน่ใจ ประกันสุขภาพแผนเล็ก ๆ เริ่มต้นสักแผนก็อาจทำให้เรารู้สึกอุ่นใจได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเบี้ยสูงๆ หรือแผนสูงๆ เริ่มจากแผนพื้นฐานที่ช่วยลดความเสี่ยงก้อนใหญ่ๆก่อนละกันค่ะ แล้วพอรายได้เราเติบโตมากยิ่งขึ้น เราค่อยกลับมาดูอีกทีว่าควรจะเพิ่มความคุ้มครองส่วนไหนเพิ่มเติม เพื่อให้เหมาะกับชีวิตในตอนนั้นมากที่สุดค่ะ